สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทางช่องเสี่ยบี้ครับ มาถึงแล้วมาถึงแล้ว โอ้ยพี่หมอนใส่เสื้อเหมือนพ่อบีเลย
ใส่ตาม อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
เอาคุยขึ้นมาเลยโอ้ยแล่นกันมาลืมรับแล้วมาเดี๋ยว
มาพอกันใช่
พ่อการใช้แล้วยังปวดขา
แล่นเร็วตัวพอกันใช่
โอ้สมุนมาก่อนหมู่เลย
ดุกดิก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  ไอ้เปิดไฟฉายให้
มาก่อนเพื่อนเลย
พ่อการใช้
จอดใกล้แท้
พ่อกันใช้ตั๋วว่าอยู่ไปบ้านปู่
ไปไม่ได้นอนตลอด
อย่าง
พรุ่งนี้เจอกัน
เขาเอาไปซื้อของ
โอเค เจอกันพรุ่งนี้เจอกัน โอ้
โอ้ลูกสาวใหญ่ลูกสาวกกกับลูกสาวหล่ากอดซ้ายกอดขวาพอเลยวะ
เอาถ่ายอย่างไร
สิฝากวะ ไป
พยักขึ้นมหาสารคามเดี๋ยวเด็กมามันประเด็น
เออ เร็ว
มหาสารคาม
โอ้มาแล้วสปอร์ตไลท์
ดูเลยมาไอ้ขมอดมาสปอร์ตไลท์ ฝากเสี่ยบี้ไว้ด้วยครับด้วยอาบน้ำ
ครับครับ ช่องธนดลนะครับ ไปกับเสี่ยบี้ก่อนนะครับธนดลจะไปอาบน้ำแต่งตัวหล่อๆก็เลยต้องให้เสี่ยบี้รับก่อน มื้อนี้มีเสื้อผ้าอีหลามีแขกบินตรงมาจากบอสตันอเมริกา
เอาแขกกันเลยมาจากอเมริกา
แขกมาจากอินเดียตัว
บ่แขกอันนี้แขกอีหลี
แขกอีหลีน่ะล่ะ
แมน มาจากอเมริกา ทั้งพี่ทั้งซ้ายทั้งซ้าย ไปหาแขกก่อนไปหาแขกก่อน แขกอยู่ขวามือครับ
มาแล้ว
เอ้าทำไมยังไม่ตื่นยัง
ถ้าแม่กลับไปอเมริกาเนี่ยแม่ได้ของขายของปังๆเฮ็ดของเลยเนี่ย
เรียบร้อยแม่เลยลูก
สิได้บ่
ได้ภายใน3 วัน บอกเลยให้ได้ภายใน3
บินกลับไปเนี่ยมักหม่องนี้ให้ได้
แม่ได้ภายใน3 วัน โอ้สา
มาลัยพวงใหญ่ด้วยแม่เด้อ
ดีใจได้เห็นเนาะ
แม่มาจากบอสตันอเมริกาเลยนะลูกนั่นน่ะ
บินกลับวันนี้แล้ว
เช่นกันค่ะ พรถ้าเฮ็ดได้ดังที่เพิ่นให้กันเดี๋ยวจังเห็นกันอีกเนาะ
ครับ
เดี๋ยวติดมาแล้วเห็นเลย
ครับนี่ ครับไป
หญิง เอาไทยกับไทยที่ไหน
ใจเดี๋ยว
ได้ไปแจ้งกันแม่
ครับผม
Before เขาทั้งพุ่นเขาทั้งพุ่น ทั้งผีทั้งคางเขาทั้งพุ่น
ซื้อบ้านได้ยังดีเลยนะเนี่ย ไปจองโรงแรมแล้ว เอาจองโรงแรมที่บอกบ้านนั่นแหละ
เย้พี่ เอามานี่แม่เอามานี่สิท้ายให้แม่
แม่โทรไปจองโรงแรมแล้ว
พี่หมอน
ไปก่อนจะเลยจะไปในเมือง
ให้พี่หมอนถ่ายให้ครับพี่น้องครับ
จากระยองอะนะแม่ ก็กำลังมา
ของแท้ของแท้ของแท้แท้วะ ของแท้แท้วะ
เรียบร้อยค่ะ
ไปน้ำบอล ไปบ้านน้ำบอล
ไม่ใช่ว่าดอกไม้มันเกือบดอกไง
โอ้แฟนจะจริง โอ้ย
ยังเสียเจ้าเฮ็ดหยังขึ้นไร
ของธนดลเขาฝากมา บ่แม่นน้องคอยดอก
ดีตัว ลงแล้วมันมีไง
ฝากพี่น้องนะครับอีก2 มื้อครับเด็กอีกหอดอีกนะอีกคนหอดอยู่ แต่ว่าผมบอกว่าเขามา
ผมมีธุระเลยนะ
มีธุระ
สลบแล้วตอนนี้
ของแม่ไม่เย็นเลย2 มื้อแล้ว
เป็นยังไง
เขาหาอีกอยู่ได้คนเดียว เร็วกำลังหาอีกคนหนึ่งเป็นสามมัน เป็นสี่
ชุดใหม่
โอ้ชุดใหม่มาอีกแล้วครับ
ขอบคุณเสด็จแม่ค่ะ คนแบกคนแบกชุดแม่
เสด็จแม่ค่ะ ครับผม ซุปเปอร์แกโอ้ไล่ลูกเลย
เชียงเรา
เสียงแบบพี่โรเสียงสุดเลย
ใหม่พัชรีใหม่พัชรี ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเร็วขอบคุณค่ะ
ใช่อะไรก็เข้าก่อนสิ
โอ้ต้องทำอะไรก่อนเหรอ
ยกแม่กันใช้
เติมน้ำมัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเลย
อ่า
โอ้ยจ่ายนี้มันหลายมันรุดออก
อย่าลืมกลุ่มปิดครับคุณภาพ333 บาทครับผม
เอ้าอัน เป็นสองเลย
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สักนิดสักก่อนครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ